สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการของ Good Morning ASEAN ครับแล้วก็ YouTube นะครับ Facebook ของผมนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแรงงานเคลื่อนย้ายนะฮะที่มาจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศ Myanmar ซึ่งต้องยอมรับว่าวันนี้แรงงานที่มาเยอะที่สุดเนี่ยจากต่างประเทศที่ก็คือจากประเทศ CLMV นี่แหละครับนะครับเพราะว่า CLMV เนี่ยมันมีชายแดนติดกับประเทศไทยเราจริงๆเวียดนามเนี่ยแทบจะไม่มีนัยยะเลยเพราะว่าจากบัญชีของปลายเดือนพฤศจิกายนของปี สองพัน ห้าร้อย นะเสียงเข้ามาแล้วนะครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะพี่
ครับผมขวัญ
เป็นเกตปริต้านะคะ
ได้ครับได้ครับครับผมครับ
ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณกฤษ
อรุณสวัสดิ์ครับน้องลิซ่าครับอรุณสวัสดิ์ครับดรเจตครับ
อรุณสวัสดิ์เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้พริกแพงฮะไม่ทราบว่าที่
ครับผม
Myanmar ไม่รู้ราคาเป็นไงบ้างนะฮะ
โอ้ยพริกที่ Myanmar นี่เยอะมากนะครับแล้วก็พริกเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกมาประเทศไทยด้วยนะครับก็เข้ามาเยอะทีเดียวนะครับมาในรูปของพริกแห้งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามที่ Myanmar เนี่ยพริกเขามีหลากหลายพันธุ์มากอาจารย์เจตเคยทานพริกแบบมาจากเม็กซิโกไหมครับพริกเม็ดเล็กๆแบบป้อมๆนะฮะ
ค่ะ
เคยอาจจะอาจจะเคยแล้วไม่รู้มั้งฮะเคยเคยกินแต่พริกกะเหรี่ยงอะครับไม่รู้พริกกะเหรี่ยงนี่มาจาก Myanmar
ฮะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นพริกแบบป้อมๆเหมือนพริกหยวกแต่ว่ามันเม็ดมันจะเล็กมากๆนะครับ
อ๋อเหมือน pepper ใช่เคยเห็นเคยเห็นครับเหมือน pepper
อ่าฮะโอ้เผ็ดเผ็ดได้ใจมากเลยนะครับอร่อยนะฮะ ที่เมียนมามี
เขาจะมีการวัดกันนะคะเลเวลของความเผ็ดของพริกแต่ละชนิดนะคะของไทยเราก็ไม่แพ้ประเทศอื่นก็อยู่อันดับสูงๆเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับใช่ครับที่บ้านก็ปลูกเองนะฮะหนึ่งต้นหน้าบ้านก็ทั้งคนทั้งนกเนี่ยก็สุขสันต์กันนะครับก็ทานกันประจำนะครับปลูกเป็นพริกขี้หนูอยู่หน้าบ้านหนึ่งต้นครับผมครับเรามาพูดกันถึงเรื่อง
ครับ ครับ
Myanmar ดีกว่าวันนี้มีเรื่องที่
ครับ
สนุกก็คือว่ามีผู้ฟังนะครับได้ไลน์เข้ามาถามว่าแหล่งที่มาของแรงงาน Myanmar มาจากที่ไหนนะครับทำไมเข้ามาประเทศไทยมากเหลือเกินทำไมเขาไม่ไปประเทศที่มีค่าแรงที่สูงกว่าประเทศไทยล่ะอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจทีเดียวนะครับต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
Myanmar เนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้เข้าบัญชีบัญชีเงินโอน ระหว่างประเทศเนี่ยก็คือรายได้สุทธินะครับมาจากแรงงานเนี่ยโดยส่วนมากเพราะว่ารายได้ที่การส่งออกของเขาในอดีตนี่เขาส่งออกไม่ได้เขาก็ส่งคนออกไปนะครับทำกันเป็นล่ำเป็นเป็นล่ำเป็นสันทีเดียวนะครับทั้ง skilled labor และ non-skilled labor นี้ non-skilled labor เนี่ยสิ่งที่สถานที่ที่เขาไปได้ก็คือ มาทางประเทศไทยหรือว่าไปทางประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ประเทศจีนที่เป็นใกล้เคียงนะครับ ที่มีชายแดนติดกับ Myanmar เนี่ยเขาก็จะเข้าไปที่นั่นเยอะทีนี้แรงงานที่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ย ต้องเรียนว่าอย่างนี้ว่าถ้ามาจากทางภาคเหนือเนี่ย ก็คือทางแถบภาคเหนือของประเทศไทย ก็จะมาจากรัฐฉานนะฮะแล้วก็ทางฝั่งแม่ฮ่องสอนนี่ก็จะมาจากรัฐกะยานะครับแล้วก็ทางฝั่งกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะหลากหลายมากแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกกะยินหรือว่าพวกกะเหรี่ยงนะครับเราจะเห็นว่าแรงงานกะเหรี่ยงที่เข้ามาในประเทศไทยนี่ค่อนข้างจะเยอะเพราะเนื่องจากว่ารัฐกะเหรี่ยงเนี่ยมีชายแดนที่ติดกับประเทศไทยค่อนข้างจะยาวนะครับยาวเกือบเกือบ
ค่ะ
สี่ห้าร้อย กิโลเมตรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เข้ามาได้ง่ายนะครับแล้วก็ทางแรงงานกะเหรี่ยงแล้วก็แรงงานมอญที่มีรัฐที่อยู่ติดกับกะเหรี่ยงนี่ก็จะเข้ามาทางนี้เหมือนกัน ส่วนทางภาคใต้เนี่ยภาคใต้เนี่ยจะเป็นแรงงานที่มาจากแหล่งของตะนิงดายีหรือว่าตะนาวศรีนะครับที่ข้ามมาทางฝั่งละนองก็ดีหรือว่ามาทางฝั่งประจวบคีรีขันธ์ด่านสิงขรก็ดีเนี่ยก็จะเป็นตะนิงดายีทั้งนั้นนะครับแล้วก็ยังมีแรงงานที่มาจากไกลนะครับทางไกลนิดหนึ่งก็ไปลัดลึกๆเข้าไป ที่เราคาดไม่ถึงก็คือมาจากรัฐยะไข่นี่ก็เยอะนะครับจนเกิดปัญหาของโรฮิงญาอย่างที่พวกเราทราบๆกัน
ค่ะ
แต่รัฐที่ไม่ค่อยเห็นนะครับเข้ามาในประเทศไทย เท่าเท่าที่ผมคุยคุยกับ พวกกลุ่มแรงงานต่างๆก็ตามเนี่ยนะฮะก็จะไม่เห็นมาจากรัฐกะชินนะกับทางรัฐชินนะครับรัฐชินเนี่ยมันเป็นรัฐที่มีชาวเขาเยอะแล้วก็เขาจะเข้าออกเราค่อนข้างจะลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็รัฐชินเนี่ยเขาจะกระเดียดไปทางอินเดียกับบังคลาเทศซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยเห็นอันนี้คือในส่วนของแรงงานที่เป็น non skill labor นะครับ ส่วน skill labor เนี่ยที่นู่นที่นู่นเนี่ยมีมหาวิทยาลัยที่ดังๆนะครับที่ฝึกฝนแรงงานที่ส่งออกเยอะๆมากๆนี่ก็มีมหาวิทยาลัยมารินไทม์นะฮะก็คือ
ครับ
Myanmar Maritime University อันนี้เนี่ยคือเขาเอาดีทางด้านของ marine เลยนะครับก็คือทางด้านการเดินเรือนะครับมีทั้งมีหลากหลายวิชาทีเดียวนะครับมีทั้ง Engineering นะครับก็คือ Marine Engineering แล้วก็มีทั้ง Architecture นะครับ Naval Architecture แล้วก็ยังมี Port and Harbor Engineering แล้วก็มี River and Coastal Engineering แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายวิชาทีเดียวที่สอนนะฮะสอนเกี่ยวกับ marine เลยนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่า กัปตันที่เดินเรือในมหาสมุทรเนี่ยเยอะมากนะครับมาจากประเทศเมียนมาแล้วก็ยังมีแรงงานที่ใช้แรงงานจริงๆที่เป็น skilled labor ที่เป็นกัปตันเรือหรืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเรือที่เป็นท่องเที่ยวนะครับเรือเป็นเรือท่องเที่ยวที่เดินสมุทรนะฮะไกลๆนี้ก็มาจากประเทศเมียนมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเขาทำแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับทำแบบ สอนกันเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยจบออกมาร่วมๆพันคนนะครับแล้วก็ส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกทีเดียวนะครับเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของแรงงานที่ทำเงินเข้ากับประเทศได้มากทีเดียวนะครับอันนี้คือในส่วนของแรงงานที่เป็น skilled labor จริงๆนะแล้วถามว่าทำไม เขาถึงไม่ไปประเทศที่มีค่าแรงสูงกว่าประเทศไทยจริงๆเขาไปนะครับเขาไปอาจารย์เจตจำได้ไหมครับเมื่อตอนเริ่มต้นๆที่โควิดเข้ามาประเทศเมียนมาเนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวว่าแรงงานจากเมียนมาที่โดนทางรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยผลักดันให้กลับประเทศนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วฮะแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ทีเดียวนะครับอันนี้คือเห็นไหมครับว่าเข้าไปจนถึงเกาหลีใต้นะครับหรือแม้กระทั่งในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเห็นเยอะนะครับอาจารย์เจตเคยอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะทราบว่าเด็กล้างถ้วยล้างจานในร้านอาหารเนี่ยที่เป็นคนเมียนมาเนี่ยก็เยอะมากนะครับแล้วก็ยังมีพวกทำงานเก็บขยะอะไรต่างๆในญี่ปุ่นนี่ก็เป็นคนเมียนมาก็มีนะครับก็เท่าที่ผมเคยเจอ
ครับครับ ครับ ก็
นะครับ
ผมตอนผมอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมเคยไปเอ่อร้านอาหารของชาวไทยใหญ่ของแบบอะไรเงี้ยครับเขาจะมีกลุ่ม community ครับของคนที่เป็นชาติพันธุ์ต่างๆในเมียนมาครับยังตกใจเลยเอ้ยมีร้านไทยใหญ่มีร้านคาชินมีอะไรอย่างนี้ด้วยอะครับ
ใช่ครับใช่ครับมีร้านอาหารดีๆนะฮะในโตเกียวนี่ก็มีหลายร้านนะฮะอาจารย์เจตนะฮะรู้สึกจะแถวอิเกบุกุโร่นี่ก็เคยเจอนะครับผมผม
ครับถูกต้องนั่นแหละย่านนั้นนะครับผมอยู่อิเกบุคุโร่ครับ
อ๋อครับครับนะฮะผมเคยไปทานที่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับเขามีมานานแล้วนะฮะอาจารย์เจตนั่นคือเมื่อสมัยสี่สิบปีที่แล้วนะตอนที่ผมอยู่ญี่ปุ่นนั่นก็เคยเคยไปทานที่นั่น
ดูเลยครับตอนมันก็ติดแล้วก็ยังมีครับ
ครับตอนนี้ก็ยังมีใช่ไหมครับอาจารย์เจต
มีครับมีครับ
อ่าอ่าเนี่ยฮะคืออ่าจริงๆอ่าต้องบอกว่าเขาไปหมดนะครับเขาไม่ได้มามุ่งเน้นมาที่ประเทศไทยเนื่องจากประเทศไทยมันมีพรมแดนติดกับเมียนมายาวนะครับแล้วก็การเข้ามานี่ค่อนข้างจะสะดวกไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากนะแต่การดิ้นรนที่จะไปต่างประเทศเนี่ยมันต้องเสียเงินเสียทองเยอะนะครับแล้วก็ จะต้องขอวีซ่าอะไรต่างๆซึ่งจะต้องผ่านเข้าแบบถูกต้องนะครับซึ่งต้องเรียนว่ารัฐบาลเมียนมาเนี่ยเขาเก็บภาษีจากแรงงานเนี่ยนะครับทุกๆปีเนี่ยเขาจะเรียกเก็บค่อนข้างจะหนักทีเดียวนะครับไม่เบาเลยนะครับเพราะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าทำไมทำไมถึงถึงได้เกิดมีปัญหาของการลักลอบเข้ามาก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเขาโดนเก็บเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเขาลักลอบเข้ามาเนี่ยเขาไม่ต้องไปลงชื่อนะฮะเขาก็อาจจะหลบเลี่ยงภาษีหรืออะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วอีกแรงงานอีกประเภทที่เป็นแรงงานตามฤดูกาลที่อยู่ตามชายแดนพวกนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาแบบไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ต้องไปแจ้งขออนุญาตจากทางการของเมียนมานะครับเพราะว่าอาจารย์เจตจะเห็นว่าทางชาวเมียนมาเนี่ยนะครับที่จะเดินทางออกต่างประเทศเนี่ยสถานกงสุลของเขาที่ย่างกุ้งนะฮะใกล้ๆกับเมียนมาพลาซ่าเนี่ยเขาจะมีการทำพาสปอร์ตเนี่ยเราจะเห็นคนที่จะเดินทางไปทำพาสปอร์ตเนี่ยนะฮะเยอะมากนะหน้าตาก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความรู้อะไรมากมายนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องการที่จะดิ้นรนนะครับเข้ามาในประเทศที่เจริญแล้ว
ค่ะ
จะเห็นว่าในกัวลาลัมเปอร์นะฮะในกัวลาลัมเปอร์เองร้านอาหารโดยส่วนใหญ่เนี่ยชาวเมียนมาจะเยอะมากสิงคโปร์ก็เหมือนกันครับ
เยอะครับ อันนี้ผมก็อยู่กัวลาลัมเปอร์มาก็เยอะเช่นเดียวกันครับคนพม่าฮะ
ใช่ฮะเยอะฮะเขามี community ของเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับที่แรงงาน non skill labor ที่เขาจะเข้ามานะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาจะมี community ของเขาเขามีการค้าขายขายของสินค้าของเขาเนี่ยเอาขนกันข้ามไปขายนะครับเยอะทีเดียวสิงคโปร์ก็เหมือนกันนะครับท่านที่ไป food court ทางสิงคโปร์เนี่ยก็จะเห็นไม่ต้องเข้าไปถึงโรงงานนะฮะในโรงงานในจูโร่งเนี่ยแรงงานเมียนมานี่เยอะมากนะครับเพราะว่าก็เป็นหนึ่งหนึ่งในแรงงานที่ค่อนข้างจะสร้างรายได้นะฮะให้กับบัญชีเงินโอนของบัญชีเงินเดินสะพัดของประเทศเมียนมาทีเดียวนะครับครับผม
ครับ ก็ก็แสดงว่าคนเมียนมาจริงๆเขาก็ไปกันหมดนะครับทีนี้เอ่อถ้าในอนาคตนะฮะเศรษฐกิจเมียนมาดีอย่างเงี้ยฮะคนเขาก็น่าจะเอ่อ absorb คนดึงคนเขากลับมาในประเทศถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคิดนะว่าแล้วเราจะอยู่ได้ยังไงถ้าเราไม่มีแรงงานจากทางเมียนมานะครับ
ค่ะ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าแรงงานเนี่ยค่าแรงมันก็เหมือนกับแก้วน้ำนะครับตรงไหนมันต่ำมันก็ไหลไปตรงนั้นนะครับเพราะผมก็เชื่อว่า
ครับ
ค่าแรงที่ในประเทศเมียนมาถ้ายังต่ำอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างปัจจุบันนี้ค่าแรงในเมียนมาแค่เก้าสิบกว่าบาทนะครับต่อวัน
มันนะ
ในขณะที่ประเทศไทยเราสามร้อยกว่าบาทเนี่ยมันสูงเกินเกินเกินกว่าสามเท่ากว่าเนี่ยผมว่ายังไงยังไงเสียเนี่ยมันก็เป็นการห้ามแม่เขาเข้ามาหาเงินในประเทศไทยเนี่ยคงจะลำบากนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณกฤษนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับครับก็เป็นการตอบคำถามเพื่อนที่ถามเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือโอกาสนะครับใช้เวทีของ Good Morning ASEAN จะได้พูดให้คนทั้งประเทศได้รับรู้นะครับจะไปกีดกันเขาเพราะว่า ยังไงยังไงเสียเราก็หลีกเลี่ยงการใช้แรงงานต่างชาติไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าค่าแรงในประเทศไทยเรามันสูงมากนะครับค่าแรงในประเทศไทยสามเท่ากว่าของประเทศเมียนมาสองเท่ากว่าของประเทศกัมพูชาและลาวนะครับแล้วก็อีกเท่ากว่าของประเทศ เวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงยังไงเขาก็ต้องเข้ามาแหละครับเพราะว่าแรงงานก็เหมือนน้ำนะครับมันตรงไหนต่ำมันก็ไหลไปตรงนั้นนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปจะไปคิดมากต้อนรับเขา ช่วยเหลือเขาให้ ความอบอุ่นกับเขาเขามาสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับประเทศเราเพราะอย่าลืมว่าปัจจุบันนี้แรงงานชั้นต่ำเนี่ยประเทศไทยเราก็เริ่มจะร่อยหรอลงไปแล้วเพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยคิดว่ายังไงเสียก็จะต้อง ทำงานที่ดีที่สบายนะสำหรับทุกๆคนนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามานะครับที่ทักทายเข้ามาทางไลน์ด้วยนะครับหลายคนทีเดียวคงไม่หวาดไม่ไหวนะครับก็คุณป๋อนะครับวันนี้ฟังสนุกดีครับครับผมครับขอบพระคุณมากๆแล้วก็หลายๆคนที่ส่งไลน์เข้ามานะครับก็ ขอบคุณมากนะครับส่งทักทายเข้ามาทางทางเฟซทาง Facebook นะครับก็วันนี้ก็คงจะขอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ